ทีนี้ก็เลยพูดให้อีเกิ้งฟังไงว่า วันนี้พี่นุชก็เจอ แล้วพี่นุชก็ไม่บล็อกมันด้วย ปล่อยแล้วก็ท้าให้มันดูอยู่3 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยเป็นเพื่อนกัน อย่าไปไหน ถ้าไปไหนแล้วเป็นหมา <laughs> หนูบอกมันให้อยู่ครบเวลาทำตามกฎกดถูกใจ แล้วดันเม้นสรุปนางอยู่ จะลงไลฟ์หนูขำจนท้องแข็ง <laughs> เหรอ วันนี้พี่นุชบอก เนี่ย ไอช่องที่ชื่อเปรมเนี่ยมันอยู่ข้างบนมันมาแต่ก่อนเพื่อนเลยพี่นุชไลฟ์ได้40 นาที40 นาทีแล้วตอนเนี้ย มันมาก่อนเพื่อนเลยมันมาคุย พอเมนที่สองเมนที่สามเริ่มขอดูชุดชั้นในพี่นุชก็สวดศพมันเลยทีนี้แต่พี่นุชไม่บล็อก <laughs> พอดีอีเกิ้งมาพี่นุชก็เลยเล่าให้อีเกิ้งฟังเพราะอีเกิ้งก็โดนไปเมื่อหลายวันก่อนเนาะแต่ทีนี้พี่นุชหยุดไลฟ์เนี่ยคือพี่นุชก็ไม่ได้เชิงกลัวพวกนี้หรอกนะพี่นุชไม่กลัวเลยไอ้คนพวกเนี้ย แต่ทีนี้พี่นุชเหนื่อยไง เหนื่อยแล้วก็เลยไม่ได้ขึ้นไลฟ์เพราะว่าไหนจะทำคลิปไหนต้องการ subscribe ไหนจะต้องไปเยี่ยมเพื่อนมันหมดวัน <laughs> แล้วเราก็การไลฟ์เนี่ยเราก็ต้องใช้พลังใช้เวลาพอสมควรนะ ใช่ไหมพอดีเวลาเราลงคลิปมันก็คลิปบางทีเพื่อนก็ไม่ว่างดู แต่เราต้องลงบ่อยๆนะแต่เวลาทำคลิปน่ะ ถ้าเราไม่ได้ตัดไลฟ์อ่ะมันเหนื่อยมากเออไม่ใช่ ตัดไลฟ์เนี่ยมันก็โอเคอยู่ เพื่อนๆก็ไปดู แต่ทีนี้บางไลฟ์เราก็ไลฟ์สาระใช่ไหมเราก็ไม่มีอะไรที่เราจะไลฟ์เราก็ไม่ได้ตัดอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> หนูเรียกหาเขาตลอด เขาก็บอกยังอยู่ที่ <laughs> นี่หายไปนานเป็น15 นาทีแล้วเนี่ย เนี่ยหายไปนานแล้วพี่นุชบอกว่าให้อยู่ตลอดนะเกมเธอจะไปไหนนะ <laughs> พี่นุชบอกว่าให้อยู่กับฉันเป็นอย่างน้อย3 ชั่วโมง เพราะว่าวันนี้ฉันจะไลฟ์ยาว3 ชั่วโมง <laughs> ขำจริงๆ แม่น้ำเพชรแม่น้ำเพชรเปิดร้านทุกวันอ่ะเนาะขอบคุณกำลังใจค่ะ <laughs> แม่น้ำเพชรเขามีน้องหมาเขามีสวนอะไรของเขาเขาก็ถ่ายไปด้วยของเราน่ะ มันก็มีอยู่ที่ดินน่ะ รอบบ้านน่ะ แต่มันไม่มีต้นมงต้นไม้อะไรเยอะแยะเหมือนบ้านแม่น้ำเพชรของเรามันปลูกอะไรไม่ค่อยงามค่ะแม่น้ำเพชรมันมีแต่ต้นไม้ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีต้นกล้วยก็เหมือนกันไม่ค่อยออกลูก <laughs> มีแต่ต้นกล้วย <laughs> เดี๋ยวตัดไลฟ์ก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอตัดไลฟ์แป๊บหนึ่งเพราะว่าจะได้มี อะไรใหม่ๆให้เพื่อนๆดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะแม่น้ำเพชรบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายขอบคุณมากมาทักทายให้กำลังใจกัน นิดๆหน่อยๆแค่นี้ก็ขอบพระคุณอย่างสูงแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเราอะไลฟ์ยาวบางคนสะดวกว่างก็อยู่นานอะไรอย่างเงี้ยก็โอเค เราไม่ว่ากันค่ะ เพราะเราเล่นมาเรารู้อะเนาะ น้องอีเกิ้งก็เหมือนกัน น้องอีเกิ้งอ่ะเขาทำงาน แล้วเขาก็แวบๆมาให้กำลังใจ เพื่อนๆทุกท่านแหละค่ะผ่านไปผ่านมาก็มาแวะให้กำลังใจกันทุกคนเลย วันนี้ก็มีคุณไทยแลนด์มี น้องเกตลามีน้องมะปรางมีน้องอีเกิ้ง มีคุณน่านนครชาแนล มีแม่น้ำเพชรคนสวนมีพ่อน้องบอลช่างเป้ พ่อน้องบอล V4 พี่นุชจำได้ค่ะขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ เดี๋ยวตัดไลฟ์สักหน่อยค่ะเพื่อนๆ ตัดไฮไลท์ไม่ใช่ไฮไลท์พูดผิดตัดไฮ